สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปลายกกอกนะคะ วันนี้ก็เด็กๆแก๊งจำปานะ เอ้าน้องเลไปเตะ น้องเลน้องแพรนะคะ นี่นะคะ ก็อยู่กันเต็มเลยนะคะ มาพากันมาซ้อมมวยนี้นะคะ ไม่รู้ใครสั่งมานะคะ ให้ปลายกกอกเป็นคนจ่ายนะคะ อันซ้อมมวยนี้ เอ้ามาสิ มา มาเร็ว
แต่มองมันคนอยู่
ไปเอาอ้อเขาอาเตะด้วยนะ อ่ะเร็วๆน้องเล
เตะ
เอาเตะให้ดูหน่อยสิ ใส่เสื้อกลับด้าน ระวังเตะเสาเด้อ
เตะเตะเร็วๆ
โอ้ เอาอันซกมันเดสไปทางเรือคือสองอันพ้น
ข้างล่างมันอร่อยมากเลย
ทำไมไม่เอาลงมา ซ้อมซกมวย เตะบาดเดียวก็ปิวแล้วมันน้อย ไม่รู้ใครสั่งมานะคะ มาให้ปลายกกอก แต่ว่า
โดนไปชอบ
ไม่รู้ชื่อ สั่งประมาณ100 กว่าบาทนะคะ หนูก็งง อยู่ดีๆก็มีของมาส่ง แต่ว่าได้จ่ายเองเด้อค่ะเด้อ ก็เลยเป็นของเล่นเด็กไปเลยนะคะ เด็กก็มาเตะกันทุกวันนะคะ มาเตะเล่นคลายเครียดนะคะเนาะ ที่แรกก็อยู่ข้างบนบ้านแหละว่าแต่เอาลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันข้างบนบ้านมันดังเด็กมันเยอะเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นรอบๆบ้านยายด้วยค่ะเด้อ เด็กๆเขาก็จะนั่งเล่นกันอยู่แถวนี้ เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ใคร อันนี้ใคร กินอะไร ไม่สวัสดีเลยเหรอ สวัสดีหน่อยสิ เร็วๆน้องหยอง หัวเพิ่นสิตามใหม่ฮันดอ
ขอเตะได้ขอเตะได้
หามเตียง หามเตียงกลับมา
เตะห้าเดี๋ยวพี่น้อง
มาดูดูดู โอ้น่าจะมีอันชกมาเนาะ เอาลงมาซกน้ำ
สูงชิบหายมีสูงมีสูงบุดีดิน
อ๋อมันสิเตะ เอา
ไม่จะไปเรียนถึงแสงพระเจ้านะคุณเด้ไอ้ปังไอ้ปังจะให้
สุญญเตะเตียงได้อย่างที่ขาเจ็บ <laughs> จะดังเออเด้อ
ประสาทตีน นี่พอนี่ตีนนี่
เอาให้พี่แพรเตะหน่อยให้พี่แพรเตะหน่อย
คนขายเงานะเดี๋ยวหนู ไปแต่งเลย มือยันหนูนะ จ้ะ
แหมเอาแสลงเลยนะน้องแพร
อ๋ออยู่แม่นั่นนะมา
เออชกบ้างสิอย่าเตะอย่างเดียวสิ
สุกมวยเลย
นี่นะคะเป็นความคึกคักของเด็กๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้การเล่นของเด็กๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องปลายกกอกด้วยนะคะฝากช่องปลายกกอกด้วยนะคะ
โอ้ย
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้อ้าวเด็กๆสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ